สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยของเรียนรู้วัฒนธรรมเรื่องภาษาประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ชาติไทยของเราเนี่ยนอกจากจะมีธงชาติเป็นสัญลักษณ์แล้ว เรายังมีอะไรอีกที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติ ลองคิดดูสิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า เราก็จะมีพยัญชนะไทย ทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็น ตัวเลขไทยนั่นเองค่ะ และเป็นมารยาทไทยโดยการยกมือไหว้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นนี่ค่ะ ประเพณีวัฒนธรรมประจำภาคของแต่ละภาคนั่นเองค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ภาษา ภาษาไทยเป็นภาษาทางการของประเทศไทย และเป็นภาษาแม่ของคนไทย คนไทยจะใช้ภาษาไทยในการพูดคุย สื่อสารกันในชีวิตประจำวัน เราก็จะมีพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ใน สี่สิบสี่ ตัวนั้นจะออกเสียงว่าอะไร และมีตัวอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามผีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชุดาสวมพลันตอประตักหุนหันทอทานเข้ามาเราทอมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอผึ่งทำรังปอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งปอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่าง นืองนองฮอนกฮูกตาโต
ต่อมานะคะ สระ สามสิบสอง เสียง และตัวเลขไทยก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด และเลขเก้าค่ะ วัฒนธรรมไทย คนไทยจะมีการทักทายที่เป็นเอกลักษณ์และมีความสวยงาม นั่นคือการไหว้นั่นเองค่ะ ต่อมาอาหารไทยเป็นอาหารประจำของประเทศไทยที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดกันมาต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของประเทศไทย และคนไทยนั้นจะบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก โดยนิยมกันอยู่สองชนิดคือ ข้าวเหนียวและข้าวเจ้า ซึ่งอาหารไทยจะมีเมนูท้องถิ่นที่มีทั้งหมดสี่ภาค ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ อาหารไทยอย่างเช่น ภาคเหนือ ข้าวซอย น้ำพริกหนุ่ม แกงฮังเล และขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ ภาคกลางอย่างเช่น น้ำพริกลงเรือ ห่อหมก ทอดมัน แกงจืดนั่นเองค่ะ ภาคอีสานอย่างเช่น ซุปหน่อไม้ แกงเห็ด แกงอ่อม ส้มตำนั่นเองค่ะ และภาคใต้ อย่างเช่น แกงไตปลา คั่วกลิ้ง ผัดสะตอ ยำน้ำบูดูค่ะ ต่อไปเรามาดูขนมไทยกันบ้างนะคะ ขนมไทยมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมประจำชาติ นั่นก็คือความละเอียดอ่อน ประณีตในการเลือกสรรวัตถุดิบ วิธีการทำ พิถีพิถัน รสชาติอร่อย หอมหวาน สีสันสวยงาม รูปลักษณ์น่ารับประทาน ขนมไทยอย่างเช่น ขนมใส่ไส้ ข้าวต้มมัด ขนมทองเอก ทองหยอด ทองหยิบ ฝอยทอง ลูกชุบ ขนมชั้น ขนมต้ม และขนมม้วนนั่นเองค่ะ ต่อมาวัฒนธรรมท้องถิ่นก็จะมีการแสดงในแต่ละภาคนะคะ ภาคเหนืออย่างเช่น ฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนมาลัยค่ะ ภาคกลางอย่างเช่น รำวง เต้นกำรำเคียว ภาคอีสานอย่างเช่น เซิ้งกระติบข้าว เซิ้งโปงลาง ฟ้อนภูไทยนั่นเองค่ะ ภาคใต้อย่างเช่น การรำมโนรา หนังตะลุง ตาลีกีปัด
จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับภาษาประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาตินะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ